สวัสดีจ้า มากินหิมะกันจ้านี่ <laughs> หิมะมันก็จะเป็นเหมือนปุยปุยฝ้ายแล้วมันปลิวลงมาเนาะ ปลิวลงมาจากฟ้าแล้วมันก็จะ มาอยู่ข้างล่างรวมกันเป็นแบบนี้จ้ะเนาะ มันไม่หนักแต่มันเบามาก นี่ เวลาเราปั้นมันเข้าหากันแบบนี้มันก็จะแน่นเป็นก้อนแน่นๆแบบนี้แล้วก็ เห็นไหมไม่รุด เนี่ยแต่ไม่หนักนะ ถ้าเป็นหิมะน้ำแข็งมันก็จะไม่ติดกันนี่เป็นหิมะ เนาะ ทุกปีทุกปีก็จะมีคนถามว่า จะมีคนบอกว่ากินให้ดูหน่อย กินใส่น้ำแดงให้ดูหน่อยว่ะ โอ้ยเปิดน้ำแดงไม่ได้ <laughs> น้ำเขียวน้ำเขียววันนี้ไม่ใช่น้ำแดง นะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูจ้ะ ไม่เคยกินสักทีดอกเพราะว่าอยู่นี่มันไม่อร่อยดอกมันหนาวเนาะมันไม่ร้อนเหมือนเมืองไทยเนาะ นี่ มันไม่ร้อนเหมือนเมืองไทย มันก็จะชื่นใจยังไงเนี่ย นี่ <laughs> มันก็ไม่อร่อยชื่นใจมันอยู่เมืองไทยเนาะ ในหลังบ้านสวนหลังบ้านไม่มีหมาไม่มีแมวมาเยี่ยวจ้ะ เนาะ เอ้ย เห็นไหม <laughs> เอาน้ำเขียวโรย น้ำเขียว เออ เราชิมให้ดูที่นี่ มันก็เหมือนน้ำแข็งใสบ้านเราแหละพี่น้อง เนาะแต่อันนี้มันจะ ละเอียดนุ่มน้ำแข็งใสมันจะน้ำแข็งก็จะเป็นก้อนสักหน่อยเนาะ อันนี้มันเป็นนุ่มๆจ้ะ หอมหวานจังเลยเนาะน้ำเขียวเนาะ อืม อืมอร่อย <laughs> อืมอืม หล่นมือ อืม อร่อยจริง อร่อยเย็นเนาะ มันถ้าเป็นนาร้อนเนาะแต่นาร้อนไม่มีหิมะเนาะนาร้อนโอ้โหเย็นชื่นใจเลยเนาะ อืม อร่อยจริง ลองชิมดูเด้อแต่แบบต้องไปหากินแบบ เออตรงที่ไม่มีหมามีแมวเยี่ยวเนาะตรงแบบ ไม่มีรถวิ่งอะไรแบบนี้ไปหาแบบหลังหลังบ้านเราในสวนเลยเนาะ อืม อร่อยอร่อยแต่ว่าไม่ชื่นใจเหมือน หน้าร้อน <laughs> กินน้ำแข็งใสหน้าร้อน โอเค เดี๋ยวหันหน้าจอให้ดู สวนจ้ะ นู่น เมื่อคืนนี่มันตกทั้งคืนแล้วก็ เมื่อเช้าอีกตกทั้งวันเลยเนาะตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วจ้ะดูบนต้นไม้ข้างอยู่ เนาะ นี่สวนเราที่ หญ้า ก็จะหายหมดเลยมันท่วมหญ้าหมดเลยเนาะ ตอนนี้มันกำลังเป็นแบบว่า หิมะฝนเนาะ หนาวอยู่หิมะฝนนี่เพราะว่าไอ้ที่เป็นก้อนๆปุยปุยนุ่นปุยฝ้ายมันยุดแล้วเนาะ ตอนแรกฉันว่าจะมาถ่ายตอนที่มัน ลอยลงมาเป็นปุยปุยอ่ะแต่ว่า <laughs> ลงมาไม่ทันมันหยุดก่อนมันจะมาเป็นช่วงๆเดี๋ยวมาแบบ หน่อยเดี๋ยวมาก่อนใหญ่ก่อนหน่อยเนาะแล้วเตเนาะ มันบนข้างอยู่บนต้นไม้ก็สวยนะ เนาะ ดอกไม้ฉันนะ <laughs> โอเคจ้ะพี่น้องไปแหละ มาชิมไอ้ น้ำหวานให้ดูน้ำเขียวด้วยหล่นอยู่นู่น <laughs> กินให้หมดดีไหม <laughs> มันไม่อร่อยแบบว่า แบบเย็นชื่นใจมันอยู่เมืองไทยมันอร่อยแบบเย็นๆน่ะเนาะ ปะ ขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า